สวัสดีครับมื้อนี้ มันร้อนแรงอีหลีครับ เอฟ ซี ทุกคน ร้อนหลายร้อนแรงครับมื้อนี้สี่สิบเอ็ดองศา โอ้ตายแต่มื้ออื่นนี่ไปถ่าย ทำ เอ็ม วี ให้น้องชายอีกเพลงงึดอีหลี ผมสิเล่นได้บ่ล่ะ มันร้อนหลาย แต่ว่าก็เต็มที่แล้วครับ เพราะน้องชายเขา ติดต่อมาหาผมเองเชิญมาเองผมก็เลยว่าเล่นให้น้องชายซะเต็มเต็มที่มื้อนี้ เบื่อครับมื้อนี้ เบื่อกับความร้อน เจ้า เมื่อกี้ไปกิน ตำบักหุ่งมากับส้มผักเสี้ยนโอ้แสบท้องแสบแน่ครับ น้องสาวก็ซื้อมาก็หลายตำบักหุ่งก็ใส่พริกหลายกูละงึดกูงึดเพราะว่า บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมติดตามผม นะครับผมผมจะอาจบ่แน่ผมอาจจะถ่ายเบื้องหลัง เอ็ม วี ให้เบิ่งว่าผมเล่นจั่งใดจั่งซั้นซี้ มันโอเคบ่ ทาง เอฟ ซี ทุกคน รอติดตามผมได้เลยครับ Freeman Chanel ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ร้อนอีหลียอมรับ มื้อนี้น้องอยู่โคกคายก็ โทรมาหาอีกว่า ชวนไปกินต้มเป็ด ผมว่าโอ้ย จะไปบ่น้อมันร้อนครับตอนนี้มันร้อนมากอีหลีร้อนอีหลี บ่อยากเว้าเลยว่าร้อน ร้อน แต่ก็ต้องทน หน้าผมก็แดงหมด ตาผมก็หวาน เพราะกึมๆแหน่เพราะว่ากินน่องเสือมามาโอ้ สุดยอดอ้าย สุดๆมื้อนี้ใส่เสื้อกล้ามเลยมื้อนี้ ร้อนอีหลีเสื้อกล้ามนี่เสื้อร้าน เจ ที Sport นะครับอยู่อำนาจเจริญครับร้านนี้ตัดดีครับ เจ ที Sport นี่ เสื้อนี่เขาเสื้อมีมีรุ่นใหม่ๆล่าสุดเลย เจ ที Sport นี่ อยู่ข้างตลาดวิชิตศิลป์ เจ้าของร้านก็หล่อหน้าตาดีครับ ชื่อพี่แจ็คครับผมโอ้ยเสื้อนี่เบิ่งแหน่ครับเสื้อ เดี่ยวมีเสื้อรุ่นใหม่ๆออกมาตลอดเลย แล้วราคาก็ถูก บล็อกก็ สั่งสิบโต บล็อกฟรีครับผมอ้อสุดยอด เสื้อร้านนี้ใส่แล้วก็เย็น อย่าลืมนะครับร้าน เจ ที Sport ครับผม มาตรฐาน ร้อนร้อนมื้อนี้ก็มาอยู่บ้านน้องสาวนะครับมื้อนี้ ร้อนคักร้อนแน่ สุดๆ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องฟรีแมนนะครับหรือเพจผมก็มีนะเพจ ฟรีแมน เลาะไปทัวร์นะครับเพจผมใน เฟซบุ๊ก นะครับติดตามกันได้นะครับ ฮ้อน บ่อยากเว้า มันมีคำหยังว่าที่ ดูดีสุดคือคำว่าฮ้อน ฮ้อน มากๆ โอ้ย กินตำหุ่งกับกินกินตำหุ่งมากับส้มผักเสี้ยน กับเบียร์ เอาตรงๆนะกินเบียร์มานำ อืด แต่ว่าตอนแลง บ่แน่อาจจะไปโคกค่ายไปหากินต้ม เป็ด กันครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์ เอ้ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ทางช่อง Freeman Channel หรือเพจ Freeman เลาะไปทัวร์นะครับ อย่าลืมนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมาบ่นซื่อๆครับผมบ๊ายบายบีบี